สบายดีพี่น้อง กับสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องสุผู้สุคน สุหม่องและสุบ่อนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มันนี้ยินดีรับชมช่องของแม่ต้าพี่น้องยามเช้าๆ พ่อต้าพามาไถคูบักแตงแล้วพี่น้อง ไถคูบักแตงพี่น้องเอ้ย ใกล้สิลงมือปลูกแล้วพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งปลูกบักแตงยามแล้งเนาะ สิเป็นจังไดพ่อต้าคาดแล้วเด้ แม่ต้ามาบ่ทันเพิ่นคาดก่อนนะ แม่ต้าไปเก็บบักพริก เก็บบักพริกให้อัน ลูกค้าเพิ่น แล้วก็อันขุดหัวผักเทียมนำ ก็เลยอันอันสวยแหน่จักหน่อย มาบ่ทันพ่อต้าเพิ่นจัดการก่อน ป้าหมากบวบ พี่น้องมึงเนี่ย อือฮึ หมากบวบจนใหญ่ โอ้แกงใส่หน่อไม้ เครื่องหมากบวบโอ้ โหลามไปแถวนี่ โอ้โห นี่เด้หมากนี่โอ้หมากนี่กำลังพอดีแกงเลย อ่ะ พอดีแกงใส่หน่อไม้เลยพี่น้อง หาหน่อไม้แกงบ่มาดิ เอาก่อน เอามาใส่ตู้ไว้ก่อน โอ้หมากนะกระพุพุพุ พี่น้องโอ้ต้น เฮ้ยแกงใส่หน่อไม้มันก็โอเคแหละหมากบวบ ถ้าสิเฮ็ดร่องเอาแบบนี้แหละพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิได้ป้มน้ำเขา อ่าเพื่อสิได้ป้มน้ำเขาว่ามันสิอั่น บ่ได้หาบหดเด้พี่น้องนี่ ตะกกน่ะก็สิได้หาบอยู่ บัดพอมันใหญ่มาแล้วสิไล่น้ำเขาเลยนะพี่น้อง ปลูกเบิ่งว่าปลูกยามแล้งสิเป็นหมากบ่พี่น้อง แม่ต้าก็บ่เคยปลูกจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย บ่เคยปลูกจักเทื่อยามแล้ง ปลูกแต่อันปึ๊บแล้วเขายามแล้งหั่นน่ะกะ แต่ว่าอันนี้มันอ่าเดือนสามพี่น้องเดือนสามแฮมล่ะ เดือนสามแฮมล่ะอันถ้าอันอ่าสิเป็นหมากก็ประมาณเดือนสี่แฮมเด้อพี่น้อง เดือนสี่แฮมต่อเดือนห้า คันถ้าเป็นหมากเนาะ หรือว่าถ้าได้กินว่าซั่นซะ แม่ต้าก็บ่เคยปลูกจักเทื่อดอก หากะครั้งแรก ลองเบิ่งสิได้ฮับหมากฮับผลบ่หรือจังได๋เนาะ พ่อต้าดอกเพิ่นชวนปลูก ก็เลยลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคู่ เฉพาะไฮ่นี้ เฉพาะไฮ่นี้ได้แปดคู่ ไฮ่ที่สอง ลองเบิ่งสองไฮ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ย่านลุบทุนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยปลูกจักเทื่อนะ ยามเดือนสี่ เดือนสาม เดือนสี่ แต่ว่านี่ก็ลอง ลองให้ฮู้ทุกรูปแบบพี่น้องเอ้ย เรียนรู้ว่าการปลูกฝังเนาะ เป็นแนวใดฤดู แต่ละฤดูหั้นนะ แต่ละยามหั้นนะ ว่าสิได้ผลฮับหมากฮับผลบ่หั้นนะพี่น้อง ได้ฮับหมากฮับผลเป็นหมากหรือบ่ การปลูกการฝังเนาะ เฮาก็ต้องได้เสี่ยงพี่น้องเอ้ย ต้องได้ลงทุนเนาะ เสี่ยงว่าสิได้หรือบ่ได้ เฮาก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ สิเป็นหรือบ่เป็น เฮาก็ยังบ่ทันฮู้ แต่เฮาก็ได้เสี่ยงอยู่แล้วว่า ลุบหรือได้ก็ต้องได้ลองพี่น้องเอ้ย บ่ลองก็บ่ฮู้พี่น้อง เรื่องการปลูกฝังนี่นะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮาก็คือกัน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็เฮาก็ต้องได้เสี่ยงทุกด้านว่าสิลุบหรือสิได้เนาะ แต่ว่าก็ขึ้นกับการเฮาดูแลหรือว่าเฮาเอาใจใส่เบิ่งแยงมันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกะเฮ็ดเรื่องเครื่องปลูกของฝังเฮาก็คือกัน คันถ้าเฮาปลูกแล้วบ่หดน้ำบ่ใส่ฝุ่นมันก็บ่งามพี่น้อง อันนี้ก็คือกัน คันถ้าเฮาดูแลมันได้ มันก็ต้องบ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่ได้หลายก็ได้น้อย ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย สิเป็นจังได๋เนาะ สิได้ฮับหมากฮับผลบ่หรือจังได๋หั้นนะ แม่ต้าสิลุบหรือสิได้ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ยามแล้งเนาะ ยามนี้มาหั้นนะ บ่มีเวียกบ่มี แต่ว่าเฮาก็ต้องแบ่งแยกได้พี่น้อง เรื่องการเฮ็ดเวียกเนาะ เรื่องการปลูกการฝัง เพื่อสิเลี้ยงชีพ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฮาในประจำวันพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเฮาก็ต้องมีกินแล้วก็มีใช้พี่น้อง เฮาก็ต้องได้เฮ็ดเวียก เฮ็ดงาน ต้องได้สู้ซน บ้านนอกเฮามันบ่คือในเมืองได๋พี่น้องเอ้ย ในเมืองเพิ่นเป็นคนราชการเนาะ เพิ่นได้ ศึกษาแล้วก็ได้อันเป็นพนักงาน เพิ่นมีความรู้สูง เพิ่นก็อันได้มีวิชาการได้เฮ็ดล่าเฮ็ดการ แต่ว่าบ้านนอกเฮาก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย คืองานเฮาก็คืออันนี้แหละ คือปลูกคือฝังนี่แหละ ยามแล้งมา เฉพาะแม่ต้าเด้อพี่น้อง แม่ต้าบ่ได้เว้ากวมรวมเนาะ บางคนเพิ่นมีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์ทางด้านหาค้าหาขายเนาะ หรือว่าก็อีกก็มี แต่ว่าแม่ต้านี่โอ้ยแม่ต้านี่ยอมแพ้แล้วเรื่องการค้าการขายนี่เฮาบ่มีทุน แต่ว่าเรื่องค้าขายบ่เป็นบ่เป็นขายเป็นหมดพี่น้อง แต่ว่าเรื่องลงทุนเนาะทุนเฮาต้องได้จึ้งทุนเฮาจังค้าขายได้ แต่ว่าแม่ต้านี่ค้ากำปั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าง่ายๆซะเอากำปั้นสองเบื้องนี่แหละค้านี่แหละพี่น้องนี่แหละค้ากำปั้นมือสองเบื้องเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องได้สู้ซนแบบนี้ไปก่อนพี่น้องเพื่อสิมีอยู่มีกินเฮาอันนี้ต้องได้อดทน ผ่านผ่าอุปสรรคทุกอย่างพี่น้องเอ้ยความทุกข์ความลำบาก เฉพาะชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนเฮาอีกอย่างก็เฉพาะแม่ต้าเองแหละพี่น้องเอ้ยหลายๆคนเขาเจ้าก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ลำบากบ่ได้หาบ่ได้ปลูกบ่ได้ฝังเนาะและแต่ก็มีอยู่มีกิน เพราะว่าเป็นหยังเขาเจ้าแหละเนี่ยมีวิชาการหาเงินทางด้านใหม่เนาะเพิ่นก็ซื้อกินหั้นแหละเพิ่นบ่ปลูกบ่ฝังก็ดีคือเฮาเฮาก็บ่มีวิชาการหาเฮาก็ต้องได้ปลูกได้ฝังกินบ่ได้ซื้อไผเลือกเหลือกินก็ขายเอาเงินพี่น้องเอ้ยก็พอได้ใช้ในครอบครัวเฮาเองนี่แหละคันถ้าเฮาดุเฮาหมั่นเนาะบ่ได้หน่อยก็ต้องได้หลายพี่น้องบ่ได้หลายก็ต้องได้หน่อยเฮาก็ต้องได้ลองเฮ็ดหยังก็ต้องได้ลองหมดลองเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ลองก็บ่ฮู้ได้ว่าสิลุบหรือสิได้เนาะแต่เฮาเฮ็ดนาเฮาก็ยังได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ลงทุนคือกันพี่น้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคือกันหดน้ำซื้อในซื้อในก็แพงแพงพี่น้องซื้อในก็ได้อันกระป๋องหนึ่งอ่ะสี่ร้อยห้าสิบสองกระป๋องน่ะเก้าร้อยแม่ต้าซื้อลงทุนไปนะค่าน้ำมูกน้ำมันไปพอดีพันหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเฉพาะซื้อในยังพันได้ไล่ค่าปุ๋ยได้นี่พี่น้องปุ๋ยไว้ทีหลัง <laughs> เพื่อสิได้ปลูกเนาะเฮาลงทุนนี่สิประมาณอยู่พุ่นแหละสองพันบาทพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็ซื้อแต่ปุ๋ยเนาะกับในแต่ว่าฝุ่นเฮาเองพี่น้องเฮามีฝุ่นในคอกเฮาเองตักไว้แล้วฝุ่นก็ดิตักไว้เรียบร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต้นนี้สิประมาณเก้าคูเพราะว่าเพิ่นให้ให้ให้เพิ่นใหญ่กว่าให้เทิง ให้ใหญ่ก็ให้ยาวกว่าไปนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิลองปลูกเบิ่งซะก่อนว่าคันถาในมันเหลือเนาะ ในมันเหลือก็สิเอาอีกให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าในเหลือนะสิเอาอีกให้หนึ่ง คันถาในพอดีก็โอเคสำนี่พี่น้อง <laughs> ปลูกสำนี่คันถาในมันพอดีพอดีกันถ้าถาในเรือน่ะสิเอาอีกให้ลุ่มนี่ เฮาก็สิได้ลงทุนซื้อนางอีกพี่น้องเอ้ยนางนางขัง เพราะว่าไก่เฮาลงมาฮอดเนาะเฮาก็ต้องได้ขัง มันไก่ ผักเทียมเฮานี่พี่น้อง ได้แซ่เบิ่ง หัวผักเทียมเลยพี่น้อง ตาไปก่อนได้เครื่องกระสอบยังบ่ได้แล้วได้นี่พี่น้องเอ้ย ยังอีกนานหนึ่งกับครึ่ง <laughs> ห้องแม่ต้าอยู่พี่ก็ยังสองนานพี่น้องโอ้ยปีนี้เฮาบ่ได้ซื้อได้ผักเทียมนี่พี่น้องเอ้ย มาอยากซื้อแล้วปีนี้นะผักเทียมเฉพาะผักเทียม ซื้อไผเลย ตาไทยแล้วเลยพี่น้อง ไทยแล้วแล้วก็พิจารณาพี่น้องจ้าแม่ตาสิปลูกใส่คู่หรือสิปลูกใส่ร่องเนาะบ้าน ปลูกสิปลูกใส่คู่ผัดญาติเปลืองน้ำลายพี่น้องเอ้ย มันสิได้น้ำเขาหลาย หาหาถาปลูกใส่ร่องนี่ สิบ่เปลืองน้ำปานใดพี่น้อง บาเฮาดูดลงมาใส่มันก็แล่นตามร่องตามร่องตามร่องมาเลยเด้พี่น้องเอ้ย จังว่าเอา พิจารณาแม่ตานี่ย่านย่านเปลี่ยนคัน ถ้าปลูกใส่คู่เนี่ยได้เก้าคู่คันถ้าปลูกใส่ร่องได้แปดร่องพี่น้องเอ้ย ตาเอิญไปหันรถเลยลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคนทุกคนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อ